สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Inazuma Eleven นะครับผม คลิปนี้นะครับ ก็ทำทีมออกมาเป็นโคตรทีมมหากาฬนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโคตรทีมมหากาฬทีมที่เท่าไหร่แล้ว ส่วนอันนี้ก็คือนักเตะที่ผมได้เลือกมาให้อยู่ในทีมโคตรทีมมหากาฬนะครับ จะมีใครบ้างมาดูครับ มีกองหน้าซาเมลกะ โกเอนจิ ฟูบุคินะครับผม และกองกลางอิจิโนเซะ เอฟโฟไดที และคาเซมารุนะครับ กองหลังก็เป็นโครุเรคุง ซึนามิ คาเบยาม่า แล้วก็โดมอนนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นเอนโดนะครับ อ่า โค้ชก็เป็นเอนโดตอนโตนะครับ ผู้จัดการก็จะเป็นฟูยุเป้นะครับ โอเค ไป ไปลุยครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ เรามาเลือกสนามกันนะครับ ผมว่าเป็นสนามนี้นะ ไปครับ ลุยครับ ไป
さあ試合開始だ。どんな試合になるのか全く予測がつかないぞ。
มาครับ เริ่มเกมนะครับ เรามาด้วยยูนิฟอร์มของอินาซึมะเจแปนนะครับ แล้วก็โลโก้อินาซึมะเจแปนครับ คลิปนี้เราเจอกับทีมโอเกอร์นะครับ ไม่รู้เราจะสามารถทำประตูได้หรือไม่นะครับ เรามารับชมกันดีกว่า โดมอนเอาบอลมาเตะ อ้าว ฟาว อะไร จังหวะที่แม่งควรฟาวไม่ฟาว จังหวะไม่ควรฟาวเสือกฟาวนะครับ เยี่ยมจริง โอเค โอ้โห ส่งบอลแบบนี้ คือบางทีผมก็แบบ ตอนนี้ผมทำอยู่สองเกมไงเป็น Inazuma Eleven กับกัปตันซึบาสะ Rise of New Champion นะครับ ก็เลยสับสนเรื่องปุ่มนิดหน่อย ก็ผมขอฝากติดตามผลงานกัปตันซึบาสะด้วยนะครับ มาต่อกันเลยมา อิจิโนเซะใช้ท่าไม่ตายนะ เดี๋ยวรอเอนโดโอเคมา ท่าไม่ตายในตำนาน ท่าประสานนั้นร้อนแรง เฮ้ย โดดไป โดดทีบอล วีหกเพิง ลูกนี้เป็นไง ยิงไกลไปปะวะ ลูกยิงแบบไหนวะเนี่ย แบบใกล้หรือแบบไกลวะ โอ้โห นี่ เป็นผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างเก่งนะครับ ไอ้กอริลล่าคนนี้นะ โอเคคาเซมารุ ท่านี้ชนะหมดอะบอกเลย ท่านี้ยังไงก็ชนะ นี่แน่ บาเมซอน ดีฟจังเกิล สวย แม่ง ดูเหมือนว่าแมตช์นี้จะยิงยากนะครับ โอเค คงเล็กคุง เอาบอลมา กงล้อวายุ เยี่ยมมาก คงเล็กคุง เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวไอเฟอร์ที่เอาบอลไป สวย มา เจอนี่ไปหน่อยบาดาฟ เวลาสวรรค์ ไอตัวนี้น่าจะชื่อบาดาฟนะ ไอกัปตันทีมโอเกอร์เนาะ โอ้โห นี่ผมส่งบอลไม่สวยเหมือนเมื่อก่อนเลยวะส่งแบบอะไรก็ไม่รู้ คาเบยาม่าจะยิงนะ อ่า ถ้ายิงนี่น่าจะเป็นลูกเตะมหาสนีบาทฟาดพิภพนะครับ มีโกนจิกับเอนโด แต่ว่าเอนโดเป็นผู้รักษาประตูเล่นยากว่ะ ว่าแล้ว เยี่ยม โดน เออเฮ้อขอบใจมาก ขอบใจมากนะ เดี๋ยวก็เปิดไฟแม่งเลยเนี่ยอือ โอเคมาหวนจิสวย หวนจิลุยเดียวแล้ว มาเจอท่านี้ไปหน่อย ลูกนี้จะเข้าไหม อุ้ย รับไปซะ Maximum Fire อือหือแม่งท่านี้แม่งงัดออกมาตลอดเลยวะ โอ้โห จะเหนียวหนึบเกินไปแล้วนะ จะเหนียวหนึบเกินไปแล้วนะ ขนาดท่าประสานยังยิงไม่เข้าเลยท่าเดี่ยวจะเข้าได้ไงวะ มาอิจิโนเซะ ยิงจากมุมนี้แหละอือ รับไปซะลูกเตะยูนิคอร์นเปกาซัส อือหือเปกาซัสช็อต ไป เหมือนเดิมแม่ง ที พี มันลดบ้างไหมวะ สงสัยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับเพราะยังไงแม่งก็ไม่เข้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้า ที พี มึงหมดเมื่อไหร่นะมันเสร็จ ใช้ใครยิงดิ โอเคสเมลกะก็ได้นะโอ้โหไอเปียกนี่ไอเปียกนี่เป็นกองหลังที่เก่งนะ น่าจะเป็นไอเปียกฝาแฝด ขั้วบวกกับขั้วลบ เป็นบุคคลสำคัญนะครับที่ทำให้ไอผู้รักษาประตูกอริลลาใช้ท่านั้นได้นะ โอ้โห โดนจนได้ เดสเปีย พวงสวรรค์มรณะเนาะ เจอนี่ไงเจอนี่ไงเอนโด รับไว้ให้ได้นะเอนโด เอ้ยยา เอ้ย ฮันเทวะโอเมก้า เยี่ยม ต้องแบบนี้สิ ต้องแบบนี้ยิงไม่เข้าอย่างน้อยผู้รักษาประตูเราก็ต้องหนึบไว้ก่อนโอ้โห บอลจะถึงตีนฟูบุคิอยู่แล้ว อืมกราวิเทชัน แรงโน้มถ่วง สวยเล่นบอลทำแบบนี้กันได้ไงวะ มหัศจรรย์คาบิยามะทันไหมทันไหมคาบิยามะคาบิยามะโอ้โหโอเค มาฟูบุคิโอ้โหแม่งเอ้ยบอลเพิ่งแตะหน้าอก โอเคฟูบุคิเอาบอลมา ไหวไหมสโนว์เอ็งเจิลอะเทพธิดาเหมันอะ ไหวเปล่า เยี่ยม ดีมากฟูบุคิคุง ไปสมิลกะสมิลกะไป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  เดี๋ยวเรารอให้ฟูบุคิมาครับลูกยิงประสานกับฟูบุคิ ลูกยิง ในตำนานภาคเอเลีย ไวเวิร์นบิซาร์ด เป็นไงลูกนี้ โอ้โหมันจะงานท่าเลเวลสามออกมาแบบนี้ตลอดได้แบบนี้ได้เหรอมันไม่ได้ปะโอ้โหแม่งงัดออกมาซะขนาดนี้ แม่งงัดมาแบบเหมือน ที พี มันแบบไม่มีวันลดเลยครับ โอเคซึนามิไปยืนดักรอครับบาดับยิง เดสเปีย รุมิสวย ดีฟจังเกิล ท่านี้นะครับทำให้ลูกยิงน่ะพลังลดลงเยอะเลย งั้นเอนโดเอาเป็นท่าสองก็พอนะครับ ต้องชกบอลลูกนี้ออกไปให้ได้เย่อมันเหล็กคุณธรรม เอนโดสวย เยี่ยมมากเอนโดคุง เอฟโฟร์ทีมาบาดับเดี๋ยวนี้ซะ อือหือเวลาสวรรค์ท่านี้โคตรชอบ เออ เอาไงดี คาเซมารุสเมโอกะโคเอนจิ ฟูคิโอ้โหฟูคิเป็นอะไรเนี่ยได้แค่จับบอลนิดเดียวหรือไม่ก็กำลังจะแตะบอลโดนแย่งทุกที เฟรมแดนอีจิโนเซ สวย เยี่ยมมาก ครึ่งแรกจะหมดแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าสเมโอกะเอาลงมาแม่งไม่มีประโยชน์เลยว่ะ มาโอเคครับเซโมรุด้วย ไม่ค่อย มีประโยชน์เท่าไหร่นะเดี๋ยวเดี๋ยวครึ่งหลังเราเปลี่ยนออกมาการเซมารุยิงกับโคนจิลูกยิงตำนาน ระบำเพิงพญาไก่เล่นลม เป็นท่าไม้ตายของอินาซึมะ ในตำนานเนาะอินาซึมะในตำนานเลยรุ่นของใครวะ ไอ คนที่ขายราเมงอะร้านร้านอาหารอะใครวะนั่นแหละ ยุคที่คุณปู่ของเอนโดเป็นผู้จัดการทีมอะเป็นเป็นโค้ชโค้ชของทีมนั้นนะเนาะ คูเล็กคุงเออสวย เอาบอลมาให้ฉันซะโอ้โหคูเล็กคุง พระเจ้าช่วยโอ้โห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 อือหือดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยทีอย่างนี้ทำไมไม่ฟาวทำไมไม่ฟาวที่เจียบธรรมดาทำไมฟาวกรรมการกรรมการแม่งลำเอียงว่ะ แม่งเอ้ยไปฟูคิ ไป ไปโอ้โหหมดเวลาครึ่งแรกซะก่อนนะครับไม่งั้นได้โดนโดนโดน โดนฟูบุคิยิงกับโคนจิแน่ มา ผมขอเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่ง อ่าเอาเป็น อ่าเอาไงดีอ่ะฮิโรโตะลงแทนสเมลกะนะครับแล้วก็เอาซากุมะลงแทนคาเซมารุ ปรับเปลี่ยนแค่นี้ก็พอนะครับ เดี๋ยวค่อยดูตามสถานการณ์นะว่าจะเอาใครเปลี่ยนออกหรือเปลี่ยนเข้านะ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยครึ่งหลังกันดีกว่ามา อืม มา ต่อที่ครึ่งหลังกันนะ ตอนนี้นะมาที่ครึ่งหลังแล้วตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถทำสกอร์ได้เลยนะ ไปฟูบุคิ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 โคจิมาแล้วโอ้โหอะไรกันเนี่ย โอ้โหฟูบุคิเป็นอะไรเนี่ยโอเคเอาบอลมาเอาบอลมายิงไม่ได้ก็เอาบอลมาสวยสโนว์เจล ดี เยี่ยม ต้องอย่างนี้ถูกปะ เอาไงต่อ หาตัวยิงไม่ได้ เพิ่งเปลี่ยนลงมาก็ยังยิงไม่ได้อะอ่ะสึนามิก็ได้มะ เดี๋ยวเราจะยิงลูกยิงอะไรวะ Sparkle Rainbow หรือ Sparkle Wave อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมจำชื่อไม่ได้ ถ้าน้องจำได้ หรือว่ารู้ คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนะครับ ลูกนี้นี่รู้สึกว่าจะยิ่งยิ่งยิงไกลยิ่งแรงเนาะ ยิงใกล้มันก็จะเบานะครับ ไม่รู้ลูกนี้จะเป็นยังไงนะครับ มารับชมมา ไอหมอนนี่แม่งงัดท่านี้ออกมาตลอดเลยวะ โอ้โห ดูลูกยิงของเรานี่มันแบบ noob noob ทุกอย่างเลยนะครับ noob noob โดมอนนะบอลมา สวย Fire Cut เออ Volcano หรืออะไรสักอย่างวะ แมกมาหรือลาวาไฟ โอ้โห โดนอีกแล้ว Gravitation โอ้โหพระเจ้า โอ้โห เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เจอเสร็จไป ชาร์จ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  เร็วๆดิใครจะวิ่งมาก็รีบวิ่งมาดิ โดมอนกับเอนโด โอ้โห โอ้โห จะโดนอีกแล้ว โอ้ แม่งแบบยิงยากมากนะ ยิงยากมากจริงๆ ในการที่จะเอาเอนโดมายิงอ่ะ แล้วแบบ เอนโดเป็นผู้รักษาประตูอ่ะ ถ้าเอาเอนโดมาเล่นเป็นลิเบโร่มันก็จะหมดปัญหาเรื่องนี้เนาะ โอเค เอฟ โฟร์ ดี ที รับการลงทัณฑ์ของเทพซะ ก็อดเบก เสร็จลูกนี้แหละ เอฟ โฟร์ ดี ต้องทำประตูให้เราให้ได้ โอ้โห ให้ตายเหอะ อีเจโอเตะบอลมาสวย ต้องได้ดิ เฟรมแดน เยี่ยมมาก ดี เอาไง เอาไงดี โอเค ซากุมะนี่แหละ เราจะยิง combo นะ ยิง combo บวกกับฮิโรโตะนี่แหละมา จงออกมาเพนกวิน ย่า เพนกวินจักรพรรดิ ที่หนึ่ง ย่า ฮิโรโตะต่อครับ รับไปซะ เฮ้ย เวหา ฟาดพิภพ โอ้โห ทีพีหมดจนได้นะมึง เลครับแบบนี้ครับเรียกว่าเลครับ ได้ไหมล่ะครับ สกอร์แรกของอินาซึมะเจแปนหรือทีมโคตรทีมมหากาฬนะครับ ไม่รู้ทีมที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ บุกี้บอลมา โอเค สวยมากฟูบุคิ ซันโนแองเจล เอาไงต่อโฮนจิไหมโฮนจิบ้างมามามามันมันไม่ยิงเลยว่ะโฮนจิเอาไว้เสริมดีกว่า เอาเป็นท่า combo นะครับเก็บเอาไว้ก่อนแต่เราใช้นี้ก่อน ดันโดสบาร์ ท่าอะไรวะไม่เคยเห็นโกเอนจิที่แบบได้ใช้นะครับ ซึนามิก็ได้มายิงไกลครับ ซึนามิลูกนี้ต้องยิงไกลนะ ซึนามิยิงไกลนะลูกนี้อ่ะแรงพอสมควรถ้าจำไม่ผิดนะในเกมนะครับในเกม เออ เดี๋ยวเดียวนั่นแหละ มันใช้ท่าเลเวลสองครับ ตาข่ายสายฟ้า เข้าไว้ สวยโก มาดูที่สองเป็นของโคตรทีมมหากาฬโดยซึนามิเก่งมากซึนามิ เยี่ยม ขอสักสี่ลูกได้ไหมฮะสี่ประตูได้ไหมขอสี่เม็ดได้ไหม เลขสวยๆอะเลขสวยๆเลยเลขคู่สวยๆเลยอะเลขสองไม่สวยตรงไหนวะ ก็สวยแต่ว่าต้องการเลขสี่ไง มันยิงแล้วเดสเปีย กองหลังแล้วมีแบบว่าท่าไว้สกัดบอลไหมเนี่ย ดูทรงแล้วโอ้โหโล่งเชียเห็นโดก็ได้ พาตามไป ลงรับลูกนี้ไว้ให้ได้ยั่ว ฮัตเทวะโอเมก้า สวยชิวๆเอนโดบอกชิวๆแต่ถ้าโดนเดดเบรกของสามคนของทีมโอเกอร์ยิงก็คงขิดเหมือนกันนะครับ เดดเบรกมันแรงมาก มันเปิดไฟว่ะโอ้ ไฟแล้วก็ยังไม่มา โอเคสวย โอ้ย มาไฟมันหมดเอาบุกไป เราจะใช้อะไรยิงดีวะ ให้มันได้สัก สามคอมโบอ่ะให้มันเป็นคูณสองอ่ะ พระเบยมาศได้ยิงลูกเตะมหาสนีบาทฟาดพิภพไหมเนี่ยที่เป็นแท่นเหยียบให้เอนโดกับโกเอนจิอ่ะ เอนโดก็กว่าจะวิ่งมาดู map ดิโอ้พระเจ้าจะถึงแล้ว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 เอนโดเอนโดโอ้โหแล้วผมเลี้ยงลูกออก เยี่ยม เยี่ยมมาก อ๋อ มาจังหวะนี้ไฟต้องมาแล้ว โอเคซากุมะ ยิงละผมว่าน่าจะส่งไปถึงฮิโรโตะกับโคนจิได้ครับ มาแล้วเพนกวิน เพนกวินจักรพรรดิ ที่หนึ่ง ย่า ต่อด้วยฮิโรโตะสวยเป็นไปตามที่คิด เยี่ยมมากเวหาฟ้าพิภพ ต่อด้วยไปแล้วครับคูณสองไปแล้วครับ เฮ้ย Maximum Fire เรียบร้อยลูกนี้เรียบร้อยไม่ต้องคิดเลยครับ ไม่ต้องคิดเลยว่าจะเข้าหรือไม่เข้าครับยังไงก็เข้า คูณสองขนาดนี้นะครับเรียบร้อยโก เยี่ยม สามศูนย์
まだまだ気を
แม่งเอ้ยนึกว่าจะได้ศูนย์ศูนย์แล้วแม่งไปต่อเวลา
桜花学園のキックオフで試合再開。
แล้วก็ไปยิงจุดโทษอะไรอย่างนี้
果たして追いつけるのか。
นะเราก็ทำประตูได้ครับก็โอเค โอเคแหละต้องโอเคแหละแต่มันต้อง แย่งบอลมายิงให้ได้แล้วก็ต้องใช้ท่าคอมโบอ่ะถึงจะยิงประตูได้นะโอเกอร์มันผู้รักษาประตูอย่างที่รู้ๆกันมันหนึบจริงๆนะครับ มา โดนลูกนี้แล้วอ้ายวิ่งมาแล้ววะโอเค เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเจอนี่กางเขนอัคคี คอร์สไฟเออร์นะครับเรียบร้อยมานาหมดอย่างนี้ก็เละดิครับโก สี่ศูนย์ เยี่ยมมาก สวยงามครับ เออ เฮ้ยเวลาใกล้หมดแล้วเดี๋ยวยิงได้อีกสักลูกไหมวะใช้จิโนเซไหม เออเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ตัวสกัดก็ไม่มีถ้าไม่ตายสกัดกั้นก็ไม่มีโอ้โหคาเบยาม่าแท็กเคิลไม่โดนเรียบร้อยครับเดดเบรก โอ้โหลูกตุ้มหนามมรณะ เละเป็นขี้เลยครับเอนโดจังหวะนี้ในอนิเมะรับได้นะครับในเกมจะรับได้ไหมมาดู เฮ้ยใครจะไปยอมแพ้กันล่ะ อันที่ว่าโอเมก้า อ๋อ อ๋อ โดนตีไข่แตกจนได้นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราทำใจยอมรับได้ครับว่าเดดเบรกมันแรงนะครับ และโดนยิงระยะเผาขนขนาดนั้นมันจะไปเหลืออะไรครับต่อให้เป็นเอนโดก็เละเหมือนกันนะ โอ้โอ้จะยิงวิหกเพลิงอ่ะอยากยิงวิหกเพลิงอ่ะ มันเท่ดีอ่ะมันยิงสามคนวิ่งสามคนตัดที่ลูกบอลมันเท่ดีอ่ะจะได้ยิงไหมเนี่ย เอาหน่อยโอ้โหเวลาหมดนะครับ โอเค คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับทีมที่สร้างมาโคตรทีมมหากาฬก็ชนะโอเกอร์ไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็ขอฝากผลงานกัปตันซึบาสะ Rise of New Champion ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับอยากให้เล่นทีมอะไรจัดทีมแบบไหนคอมเมนต์ใต้คลิปคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า